เสียบเข้ามาเลย
ยับอันยับมาข้างนี้เลยจ้ะใส่
ยังเร็วๆเนี่ยยังหลายหลายหลายตรง
บอกเพื่อนเนี่ยพ่อ บอกเพื่อนให้แน่จ้ะ เหลือไทย
ขอบคุณครับ เออได้สาวลูกไม่ดี
พอยศกินเขาก็จ้ะ
มีเขาแห้งมาให้กินเขาเจ้า กินตำมะฮุ่งมาค่ะ
วันนี้เดี๋ยวตำหุ้งกับพี่ไข่
นี่ไงลูกนี่ไงส้มตำ
ถ้าหนูออกไปหนูตลาดแตกแน่ ถ้าหนูไปข้างนอกตลาดแตกแน่
ท่านได้เตรียมอีหยังอยู่บ้าน
อันนี้แม่ป่ะจ้ะโอ้ย
ไม่หยัง
แม่เผาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำเองเลย
โอ้ยให้ลาตำเองบ่
เออ
สิบ่ได้มากินแต่ตำมะฮุ่งร้านนี่บ่เอา
เดี๋ยวลงมือตำพี่ลาสิตำเองฝานละไป
ยายา
เอาลามาตำเองเจ้าไว้มึง
ให้เพิ่นตามมันละ
นั่นข้าขึ้นมาอยู่นี่ ใกล้คนทั้งแค่ เอาออกเอาออก
มันบ่ไก่ดอก
ใกล้ใกล้ใกล้มันเต็มเลยคนเห็นคนเมืองเนี่ย
ร้านมันร้านกว้างอยู่เด้ค่ะ
เอาเอาพูดเอาพูดเอาพูดขับถนนกันได้พุ่นเนาะ
โอ้ยแต่แก
ไอ้คนเมืองเนี่ยไอ้คนเมืองเนี่ยคนมันเป็นคนที่มีซ้ำนี่ดิ เอาไปอยู่หันไปอยู่หันน่ะ คนจีนน่ะ ไอ้ยังที่มันกลางนาเกียร์คนมาคนมาเมืองหลาย เอามาพ่อสัญญาปล่อยไว้
ก็ได้อยู่ดิ
ว่าปล่อยมาอยู่นี่
ว่าเซ็นผู้ใหญ่บ้านพร้อมเด้อ
บอกว่าจังไหนจะว่าญี่ปุ่นมาแม่นบ่ เจ้าต้องยับอยู่คนจีนเลยเด้อยับอยู่คนจีนเลย
เอาเดี๋ยวตำก่อนเอาละ
ครับครับ
เอาฝานฝาน
ยับไปเลยจ้าเดี๋ยวคิวไม่มาเก่าละ
ยับไปรถแม่ไปนำไปซื้อ
เอ้ยจะเป็นผู้เจ้าผู้เก่าขางไปได้ไหม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ง่ายครับง่ายไม่ง่ายก็ได้เพราะว่าตรงนี้คนจะได้ไม่ได้เป็นร้อยครับแถวนี้ต้องง่ายครับต้องง่าย
แม่เดี๋ยวเราพูดตามเอง
ใจใหญ่จำ
ตำปรุงพร้อมปรุงเลย
หลายบ่ลูก
สาวหน่อยเป็นแม่สาวอุ้งอิงนะครับเรื่องตำบักฮงตำเป็นยังไงล่ะ ฮะ ตำเป็นยี่สิ
นี่ผู้จัดการกินน้ำหนาว
มันนี่สิตำไห่ มันสิ
มา
แต่คือเก่าน่ะ
ยับได้ป่าอย่าไปคนขีดเด้อ
เอาบัดนี้จับกล้องให้ลูก
หลายร้อยคนนี่
เออดำเนินรายการเองเลย
ตรงไหนเขาออกไป
ต้องโลกหมุน
พยานคนเหยียบมันตายว่าไม่อย่างรอ
มันกว้างอยู่นี่แหละพ่อ
กว้างอยู่แต่ว่ามันบ่กว้างเนี่ยแถวนี้ต้องเอาออกไปไว้ผมแม่คนขีดคนขีดแม่
กว้าง
เข้าใจต้องเข้าใจเพราะว่า
อันนี้ถือว่าลานกว้างมากๆเลย
ถ้าเบ้ายากคนจัดอีกแล้วของปีใหม่นี่ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
เอาเรามอนิ่งยามยามบ่ายแล้วก็ได้เป็นยามมอนิ่ง นั่น ท้ายคลิปบ่ได้หนึ่งไม่ได้อย่างห้าแม่ให้ลูกมือจังได๋ แม่